เสียครับสวัสดีครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเพชรอนุวัฒน์พลิกเกมเลย
ครับ
จังหวะนั้นมันจังหวะที่ตั้งใจทำไหมหรือว่ายังไง
ก็พอดีมันเขาวิ่งเข้ามาแล้วก็งัดออกไปพอดีมั้ง
อืม แล้วจังหวะที่ยกสองที่โดนนี่เสียยะมองความคิดเห็นเป็นไงบ้างครับที่เพชรอนุวัฒน์โดน
โดนตรงไหนครับ
โดนศอกจังหวะทรุดลงไปหรือว่าลุกไวหรือว่า
อ๋อยกสองกันเหรออ๋อจังหวะที่เขาเขาเบี่ยงตัวออกมาพอดีมันเหมือนขาเขาไปขัดกัน
อืม อ๋อแต่ว่าก็ลุกไวก็เป็นความโชคดีแล้วน้องวันนี้โดยรวมพอใจผลงานของน้องไหมครับ
ก็พอใจในระดับหนึ่งก็ติดติดว่าเขาน้องเขาประหยัดอาวุธไปหน่อยนึงครับ
อืม ประหยัดอาวุธไปที่ต้องแก้ไขอาชีพทั้งหมดเท่าไหร่ครับเสียยะ
น่าจะแสนสองครับ
โอ้แสนสองต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนบ้างครับประหยัดอาวุธไปนิดนึง
ตรง ตรงตรงหนีเยอะครับตรงต้องหนึ่งต้อง
อ๋อ
ต้องโต้ออกอาวุธ ขยันออกอาวุธหน่อยนึงแล้วก็
อืม
ไม่หนีเยอะ
อืมถ้าวันนี้ไม่ได้นับนี่เหนื่อยเลยใช่ไหม
โอ้คงจะแพ้แพ้ขาดแล้ว
ครับเสียยะวันนี้ชนะแล้วครับอยากฝากถึงใครบ้างครับ
อ๋อก็ฝาก เอฟ ซี ที่คอยติดตามนอนวันนะครับก็จะพยายามทำมวยให้ออกมาแข็งแกร่งแข็งแรงเพื่อที่จะ ให้ เอฟ ซี ได้ คงมาตรฐานกลับคืนมาครับ
ครับผมก็ยินดีกับชัยชนะวันนี้ด้วยครับผมครับ
ฉีดเท่าไหร่ครับ แสนสองครับ แสนสอง
โอ้เกมเกมวันนี้มันเป็นไงบ้างครับน้องอึดอัดไม่ตรงไหนยังไง
ก็มีอึดอัดบ้างครับ
ก่อนที่เราจะได้นับนี่เราต้องบอกว่า คิดอะไรไม่ออกเลยก็ต้องเดินเบียดเดินชนอย่างเดียว
ครับ
จังหวะนั้นนี่ต้องตั้งใจฟันมาศอกซ้ายงัดเข้าไป
ตั้งใจฟันครับ แต่ไม่คิดว่ามันจะโดนในจังขนาดนั้น
อืมจังหวะโดนแล้วก็หล่นเลยแล้วเป็นความโชคดีของเรา
ครับ
ที่ได้นับถ้าเกิดไม่ได้นับวันนี้เกมเกม
งานยากเลยครับ
น่าจะยากอยู่นะเพราะบรรยากาศแวดล้อมเราก็เป็นรองเขาเยอะ
น่าจะเป็นรองใจครับเวทเวท
แล้วอย่างที่ได้นับเราเราเองพยายามจะคุมเกมแพ้วพราวเขาก็พยายามจะเอานับคืนด้วยการต่อยท้องต่อยลำตัวตอนนั้นเรารู้สึกไง
ก็ท้องไม่เท่าไหร่กังวลหน้าครับ หน้ากรามเราไม่มั่นใจในกรามตัวเองเหมือนกันครับแต่ท้อง
อืมไม่มั่นใจในการตัวเองแต่ว่าแพรวพราวเองเขาก็มาหนักแรงเหมือนกันอยู่แล้ว ก็ประคองตัวพยายามจะประคองตัวแต่ก็มีเสียวเหมือนกัน
ครับ
โอ้วันนี้อาชีพแสนสองแล้วจังหวะที่เราโดนศอกช่วงยกสองอ่ะ
มันจังหวะมันลื่นนะจังหวะขาที่มันพันกันอยู่อย่างนี้พอดีเลยก็ฟันมามันโดนแบบ
อื ม ก็เป็นความโชคดีของเราครับกรรมการให้โอกาสไม่นับแต่สุดท้ายแต่สุดท้ายเรามาได้นับคืนเลย
ครับเราลุกเร็วด้วยนะครับ ครับ
เราโดนเขาไม่นับแต่ว่าเรามาได้นับคืนตรงนี้มันมั่นใจเลยไหม
มั่นใจแล้วครับ
มั่นใจตั้งแต่ยกยกที่ได้นับเลย
ใช่ครับ
เราได้นับปุ๊บเราความเครียดความกดดันยังไงบ้างครับ
ก็ไม่เครียดไม่กดดันแล้วแต่น้ำก็
ได้นับก็คือสบายเลย
ดีใจ ครับ
กินกล่อมเลยนิ่มๆเลยอาชีพแสนสองสภาพร่างกายเป็นไงบ้างครับ
ร่างกายก็ดีขึ้นด้วยแล้วเพราะปลดทหารด้วยแล้วปลดทหารแล้วก็มีเวลาซ้อมเต็มที่แล้ว
อืม กลับมาภาคนี้เป็นไงบ้างครับตั้งใจตั้งเป้ายังไงบ้างครับเพชรอนุวัฒน์
ก็ ร้อยสิบไม่ขอต่อยไม่เกินร้อยสิบห้าตั้งแต่ร้อยสิบสามถึงร้อยสิบห้านะครับ
อืมโหร้อยสิบสามยังทำได้ถ้ามากกว่านี้ก็น่าจะแย่
ครับ ครับมันใหญ่แรงปะทะมัน
อีกกี่อีกกี่ไฟต์ครับร่างกายถึงจะเข้าที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
น่ะนี่ก็เริ่มเข้าที่แล้วครับ
อืมไฟต์หน้าน่าจะดีกว่านี้
ครับ
น้ำหนักที่ต่ำสุดก็ร้อยสิบสาม
ครับ
สูงสุดก็ร้อยสิบห้า
ครับขอไม่เกินร้อยสิบห้าดีกว่าเพราะขึ้นไปใหญ่แล้วโดน
ไม่เกินนี้ มีคาใจอะไรกับใครบ้างไหม
ไม่มีเลยครับ
แล้วแต่เสียโบ๊ทแล้ว
แพ้พอแก้มือได้แล้วครับ
อ๋อแพ้พาวนี่เราแพ้มาสองครั้งนะ
ครับ
แล้วไฟต์ที่สามแก้มือได้นี่ไม่คาใจอะไรทั้งนั้นเลย
ไม่คาใจครับ
ได้อาชีพกลับไปนอนกอดแสนสองด้วย วันนี้ก็ทำสำเร็จอยากฝากถึงใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณสยะแล้วก็ซอนแล้วก็พี่แฟนมวยที่ติดตามไฟนอนเรานะครับเต็มที่
ยินดีด้วยครับน้องครับผมครับ